นำความมหัศจรรย์มาสู่ชีวิต ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร อยู่ที่ไหน สถานการณ์ปัจจุบันเป็นอย่างไร ความมหัศจรรย์ของการสำนึกรู้คุณจะเปลี่ยนชีวิตทั้งหมดของคุณ ฉันได้รับจดหมายจากคนหลายพันคนที่อยู่ในสถานการณ์เลวร้ายอย่างไม่คาดคิด คนเหล่านี้ได้เปลี่ยนชีวิตจากหน้ามือเป็นหลังมือด้วยปฏิบัติการสำนึกรู้คุณ ฉันเคยเห็นสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นกับสุขภาพในขณะที่เดิมแทบไม่มีหวัง ฉันได้เป็นพยานให้ชีวิตแต่งงานที่ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี และความสัมพันธ์ที่แตกร้าวก็กลับกลายเป็นความสัมพันธ์ที่วิเศษ ฉันได้พบผู้คนที่ยากจนข้นแค้นกลายเป็นเจริญมั่งคั่ง ฉันได้เห็นคนที่หดหู่สิ้นหวังกลายเป็นคนที่มีชีวิตรื่นเริงสมหวัง การสำนึกรู้คุณเปลี่ยนความสัมพันธ์ของคุณไปสู่ความสัมพันธ์ที่มีความหมายและรื่นรมอย่างน่ามหัศจรรย์ โดยไม่สำคัญว่าปัจจุบันจะอยู่ในสภาพแบบไหน การสำนึกรู้คุณช่วยให้คุณเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นอย่างน่ามหัศจรรย์ เพื่อให้คุณมีเงินทำสิ่งต่างๆที่คุณต้องการ ช่วยทำให้สุขภาพของคุณดีขึ้น และนำความสุขแบบที่คุณไม่เคยรู้สึกมาก่อนมาให้ การสำนึกรู้คุณจะทำสิ่งมหัศจรรย์ในการให้คุณก้าวหน้าในอาชีพ เพิ่มพูนความสำเร็จให้คุณได้ทำงานอย่างที่ฝัน หรืออะไรก็ตามที่คุณต้องการ อันที่จริงไม่ว่าสิ่งใดที่คุณต้องการเป็น ทำ หรือมี การสำนึกรู้คุณคือหนทางที่คุณจะได้รับพลังมหัศจรรย์ของการสำนึกรู้คุณจะเปลี่ยนชีวิตคุณให้เรืองรองดั่งทองคำ ระหว่างปฏิบัติการสำนึกรู้คุณ คุณจะเข้าใจว่าทำไมเรื่องบางเรื่องในชีวิตถึงดูผิดพลาดไปหมด และอะไรหลายอย่างที่คุณน่าจะได้กลับหลุดลอยหายไปจากชีวิต ขณะที่ปฏิบัติการสำนึกรู้คุณ คุณจะตื่นขึ้นแต่ละเช้าด้วยความตื่นเต้นในการมีชีวิต คุณจะพบว่าตัวเองรักชีวิตเหลือเกิน ทุกสิ่งทุกอย่างดูเหมือนจะได้มาง่ายๆ โดยไม่ต้องใช้ความพยายาม รู้สึกเบาราวขนนกและมีความสุขกว่าที่เคยมี เวลามีอะไรมาท้าทายในชีวิต ก็รู้ว่าจะเอาชนะได้อย่างไร และเรียนรู้จากสิ่งที่เกิดขึ้นนั้น ทุกๆวันคือเรื่องมหัศจรรย์ ทุกๆวันมีแต่เรื่องมหัศจรรย์ยิ่งกว่าเมื่อตอนเป็นเด็กเสียอีก ชีวิตคุณมหัศจรรย์หรือเปล่า คุณบอกได้เดี๋ยวนี้เลยว่า ปกติคุณใช้การสำนึกรู้คุณในชีวิตมากแค่ไหน ลองมองดูเรื่องสำคัญสำคัญในชีวิตดูสิ การเงิน สุขภาพ ความสุข อาชีพการงาน บ้าน และความสัมพันธ์ ส่วนใดในชีวิตที่วิเศษสมบูรณ์ คือสิ่งที่คุณได้ให้การสำนึกรู้คุณแล้ว ได้ความมหัศจรรย์กลับมาเป็นผลตอบแทน ตรงไหนที่ยังไม่วิเศษสมบูรณ์ ก็เพราะขาดการสำนึกรู้คุณนั่นเอง เป็นข้อเท็จจริงที่แสนธรรมดา ในเมื่อคุณไม่สำนึกรู้คุณ คุณจะได้รับกลับคืนมากขึ้นได้อย่างไรกัน คุณได้หยุดยั้งความมหัศจรรย์ที่ควรเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในชีวิต เมื่อคุณไม่สำนึกรู้คุณ คุณก็หยุดยั้งสุขภาพที่ดีขึ้น ความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น ความรื่นรมย์ที่มากขึ้น เงินทองอันอุดมสมบูรณ์ขึ้น และความก้าวหน้าในการงาน ในอาชีพ หรือธุรกิจ เพื่อที่จะได้รับ คุณก็ต้องให้ นี่คือกฎการสำนึกรู้คุณ คือการให้ การขอบคุณ ถ้าไม่ให้ คุณก็ตัดตนเองออกจากความมหัศจรรย์ และจากการได้รับทุกอย่างที่คุณต้องการในชีวิต ท้ายสุดของการไม่สำนึกรู้คุณก็คือ เมื่อเราไม่สำนึกรู้คุณ เท่ากับเรากำลังทึกทักว่าสิ่งต่างๆเข้ามาในชีวิตของเราเอง เวลาทึกทักแบบนี้ เราก็กำลังยึดเอาจากตัวเราเองโดยไม่ได้ตั้งใจ กฎแห่งการดึงดูดกล่าวไว้ว่า สิ่งที่เหมือนกันจะมีแรงดึงดูดเข้าหากัน ดังนั้นถ้าเราทึกทักว่าสิ่งต่างๆเข้ามาในชีวิตของเราเอง เราก็ถูกดึงกลับไปเป็นผลตอบแทน จงจำไว้ว่า ใครที่ไม่สำนึกรู้คุณ ไม่ว่าเขาหรือเธอมีอะไรก็จะถูกดึงออกไปทั้งนั้น แน่นอนที่สุดว่าคุณเคยสำนึกรู้คุณมาแล้วตั้งหลายครั้งในชีวิต แต่เพื่อจะพบกับความมหัศจรรย์ และส่งผลให้สถานการณ์ปัจจุบันของคุณเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างเต็มที่แล้วแล้วก็ คุณต้องปฏิบัติการสำนึกรู้คุณ และให้สิ่งนี้เป็นแนวทางใหม่ในชีวิตของคุณ สูตรแห่งความมหัศจรรย์ ความรู้คือทรัพย์ แต่การปฏิบัติคือกุญแจไปสู่ทรัพย์นั้น ตำนานและนิทานปรัมปรากล่าวไว้ว่า เพื่อจะสร้างความมหัศจรรย์ให้ใครสักคน จำเป็นต้องกล่าวคำมหัศจรรย์ก่อน เพื่อจะสร้างความมหัศจรรย์จากการสำนึกรู้คุณ ก็ต้องใช้วิธีเดียวกัน คุณต้องกล่าวคำมหัศจรรย์ก่อนว่า ขอบคุณ ฉันคงจะเริ่มต้นไม่ได้ หากไม่ได้บอกคุณว่าคำขอบคุณนั้นสำคัญต่อชีวิตอย่างไร เพื่อดำรงชีวิตอยู่ด้วยการสำนึกรู้คุณ เพื่อได้พบความมหัศจรรย์ในชีวิต ขอบคุณต้องเป็นคำสองคำที่คุณจะพูดอย่างตั้งใจ และรู้สึกให้ได้มากกว่าคำอื่นใด สองคำนี้ต้องกลายเป็นเอกลักษณ์ของคุณ ขอบคุณคือสะพานที่คุณจะข้ามจากจุดที่คุณอยู่ตอนนี้ไปสู่ชีวิตในฝัน สูตรแห่งความมหัศจรรย์คือ หนึ่ง คิดและกล่าวคำมหัศจรรย์อย่างตั้งใจว่า ขอบคุณ สอง ยิ่งคิดและกล่าวคำมหัศจรรย์อย่างตั้งใจว่า ขอบคุณให้มากขึ้นเท่าใด คุณก็จะยิ่งรู้สึกสำนึกรู้คุณมากขึ้นเท่านั้น สาม ยิ่งคิดและรู้สึกสำนึกรู้คุณอย่างตั้งใจมากขึ้นเท่าใด คุณก็จะได้รับความสมบูรณ์พูนสุขมากขึ้นเท่านั้น การสำนึกรู้คุณเป็นความรู้สึก ดังนั้นจุดมุ่งหมายสูงสุดในการปฏิบัติการสำนึกรู้คุณก็คือ รู้สึกสำนึกรู้คุณอย่างตั้งใจให้มากเท่าที่จะทำได้ เพราะแรงความรู้สึกของคุณนั่นเองที่เร่งกระบวนการมหัศจรรย์ในชีวิตคุณ กฎของนิวตันคือ หนึ่ง แลกหนึ่ง นั่นก็คือ คุณให้อะไรไปก็จะได้รับเท่ากัน หมายความว่าหากคุณเพิ่มความรู้สึกสำนึกรู้คุณ ผลลัพธ์ในชีวิตจะขยายให้เท่ากับความรู้สึกของคุณ ยิ่งความรู้สึกจริงแท้มากเท่าใด ยิ่งสำนึกรู้คุณจริงใจมากเท่าใด ชีวิตคุณก็จะเปลี่ยนไปเร็วขึ้นเท่านั้น เมื่อพบแล้วว่านี่เป็นการฝึกฝนที่เล็กน้อยเพียงใด การนำการสำนึกรู้คุณเข้าไปรวมอยู่ในชีวิตประจำวันของคุณนั้นง่ายดายเพียงใด และเมื่อได้เห็นผลลัพธ์อันมหัศจรรย์ที่เกิดกับตัวคุณแล้ว คุณจะไม่มีวันอยากกลับไปสู่ชีวิตที่เคยเป็นมาอีกเลย หากปฏิบัติการสำนึกรู้คุณน้อย ชีวิตคุณก็จะเปลี่ยนน้อย หากปฏิบัติมากในทุกๆวัน ชีวิตก็จะเปลี่ยนอย่างรวดเร็ว และด้วยวิธีการที่คุณแทบนึกไม่ถึง หนังสือมหัศจรรย์ ขณะแสดงการสำนึกรู้คุณ เราต้องไม่ลืมว่าการสำนึกบุญคุณอันสูงสุดใช่เพียงการเอ่ยถ้อยคำออกมา หากต้องให้เป็นเนื้อเดียวกับชีวิต จอห์น เอฟ เคนเนดี ประธานาธิบดีคนที่ สามสิบห้า แห่งสหรัฐอเมริกา ในหนังสือเล่มนี้มีปฏิบัติการมหัศจรรย์อยู่ ยี่สิบแปด รูปแบบ ซึ่งได้รับการออกแบบไว้เป็นพิเศษ เพื่อให้คุณเรียนรู้วิธีการใช้พลังมหัศจรรย์ของการสำนึกรู้คุณในการปฏิรูปสุขภาพ เงินทอง การงาน และความสัมพันธ์ของคุณ และเพื่อทำให้ความปรารถนาอันเล็กน้อยที่สุด และความฝันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคุณเป็นจริง คุณจะได้เรียนรู้วิธีปฏิบัติการสำนึกรู้คุณเพื่อการสลายปัญหาและเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ด้านลบๆใดๆด้วย คุณจะประทับใจเมื่อได้อ่านความรู้ในการเปลี่ยนชีวิตเล่มนี้ แต่หากไม่นำสิ่งที่เรียนรู้ไปปฏิบัติ ความรู้ก็จะหลุดลอดหายไป แล้วโอกาสดีๆที่จะดึงดูดมาเปลี่ยนชีวิตคุณก็จะมาลายไปอย่างง่ายดาย เพื่อให้มั่นใจว่าสิ่งนี้จะไม่เกิดขึ้น คุณจำเป็นต้องปฏิบัติการสำนึกรู้คุณตลอด ยี่สิบแปด วัน เพื่อให้เซลล์และจิตใต้สำนึกของคุณอาบชุ่มไปด้วยสิ่งนี้ เช่นนั้นเองจึงจะเปลี่ยนชีวิตคุณได้อย่างถาวร ปฏิบัติการเหล่านี้ได้รับการออกแบบให้สมบูรณ์แบบต่อเนื่องกันตลอด ยี่สิบแปด วัน เพื่อทำให้การสำนึกรู้คุณเป็นนิสัยและวิถีทางใหม่ของชีวิต การปฏิบัติการสำนึกรู้คุณอย่างตั้งอกตั้งใจต่อเนื่องกันหลายๆวันจะเป็นเครื่องรับประกันว่าคุณจะพบความมหัศจรรย์เข้ามาอยู่ในชีวิตคุณและอย่างรวดเร็วด้วย ปฏิบัติการมหัศจรรย์แต่ละครั้งคือขุมทรัพย์แห่งคำสั่งสอนลี้ลับที่จะขยายความรู้ให้คุณในหลายวิถีทาง ปฏิบัติการแต่ละครั้งจะทำให้คุณเข้าใจว่าชีวิตทำงานอย่างไรมากขึ้นมากขึ้นทุกที และการมีชีวิตที่คุณใฝ่ฝันช่างเป็นเรื่องง่ายเหลือเกิน ปฏิบัติการ สิบสอง ครั้งแรกใช้พลังแห่งการสำนึกรู้คุณอันมหัศจรรย์สำหรับสิ่งที่คุณมีในขณะนี้และสำหรับสิ่งที่คุณได้รับมาแล้วในอดีต เพราะหากคุณไม่สำนึกรู้คุณในสิ่งที่คุณมีและสิ่งที่คุณได้รับแล้ว ความมหัศจรรย์จะไม่ทำงาน และคุณก็จะไม่ได้รับมากขึ้น ปฏิบัติการ สิบสอง ครั้งแรกนี้จะช่วยทำให้ความมหัศจรรย์แห่งการสำนึกรู้คุณเริ่มต้นทำงานได้ทันท่วงที ปฏิบัติการ สิบ ครั้งถัดไปใช้พลังแห่งการสำนึกรู้คุณอันมหัศจรรย์เพื่อความปรารถนาความฝันของคุณและทุกสิ่งที่คุณต้องการ ผ่านปฏิบัติการ สิบ ครั้งนี้ไป คุณก็จะสร้างฝันให้เป็นจริงได้ และจะเห็นสภาวะแวดล้อมในชีวิตเปลี่ยนแปลงไปอย่างน่ามหัศจรรย์ ปฏิบัติการ หก ครั้งสุดท้ายจะนำคุณขึ้นไปสู่ระดับใหม่โดยสิ้นเชิง ตรงที่ที่คุณอาบเอิบด้วยการสำนึกรู้คุณในทุกๆอนูของร่างกายและจิตใจ คุณจะเรียนรู้วิธีใช้พลังมหัศจรรย์แห่งการสำนึกรู้คุณในการช่วยคนอื่นๆ ทำให้ปัญหาต่างๆมาลายไป และแก้ไขสถานการณ์หรือสภาวะการณ์ด้านลบที่คุณอาจต้องเผชิญได้ตลอดช่วงชีวิต คุณไม่จำเป็นต้องทำปฏิทินชีวิตคุณให้ว่าง เพราะปฏิบัติการแต่ละครั้งได้รับการสร้างสรรค์มาเพื่อให้เข้ากับชีวิตประจำวันของคุณโดยเฉพาะ ไม่ว่าจะเป็นวันทำงาน วันสุดสัปดาห์ วันหยุดพักผ่อน หรือวันหยุดเทศกาล การสำนึกรู้คุณพกพาได้ คุณพาไปได้ทุกที่ที่คุณไป และไม่ว่าคุณจะไปที่ใด ความมหัศจรรย์ก็บังเกิด ถ้าเกิดพลาดไปสักวันล่ะ สิ่งที่ทำไปแล้วคงหมดท่าไปเลยหรือเปล่า เพื่อให้แน่ใจว่าคุณไม่ได้ลดทอนความมหัศจรรย์ลง เมื่อพลาดไปวันหนึ่ง ให้นับย้อนหลังไปสามวัน และทำซ้ำอีกครั้งจากตรงนั้น ปฏิบัติการบางแบบออกแบบมาสำหรับช่วงเช้า แบบอื่นๆออกแบบให้ทำได้ตลอดทั้งวัน ดังนั้นตื่นเช้ามาให้อ่านปฏิบัติการประจำวันเสียก่อนเลย ปฏิบัติการบางแบบอาจจำเป็นต้องอ่านตั้งแต่คืนก่อน เพราะจะเริ่มตั้งแต่คุณตื่นนอน แต่ฉันจะบอกค่ะว่าเมื่อไหร่ต้องทำอย่างนี้ คุณอาจอยากอ่านปฏิบัติการสำหรับวันต่อไปทุกคืนก่อนนอนเพื่อจะได้เตรียมตัว ถ้าทำอย่างนั้นขอให้แน่ใจว่าคุณได้อ่านปฏิบัติการซ้ำอีกครั้งในตอนเช้า ถ้าไม่อยากทำตามปฏิบัติการมหัศจรรย์ ยี่สิบแปด แบบนี้อย่างต่อเนื่อง คุณอาจจะนำไปใช้ในวิธีอื่นก็ได้ คุณอาจเลือกปฏิบัติการมหัศจรรย์แบบหนึ่งแบบใดไปใช้จัดการกับประเด็นสำคัญในชีวิตที่คุณอยากจะเปลี่ยนแปลงหรือปรับปรุง คุณอาจทำปฏิบัติการนั้นต่อเนื่องกันสักสามวัน หรือทุกวันเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ หรือคุณอาจเลือกปฏิบัติการใดไปปฏิบัติทั้งสัปดาห์ หรือเลือกปฏิบัติการสองแบบต่อสัปดาห์ก็ได้ สิ่งที่แตกต่างอย่างเดียวคือ คุณจะใช้เวลามากหน่อยกว่าจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิต หลังจาก ยี่สิบแปด วัน ทันทีที่คุณกระทำปฏิบัติการมหัศจรรย์ครบทั้ง ยี่สิบแปด วัน คุณอาจเลือกเฉพาะบางอย่างปฏิบัติต่อเพื่อเพิ่มความมหัศจรรย์ที่ใดก็ตาม หรือเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีความจำเป็นเป็นพิเศษ เช่น เพื่อสุขภาพหรือการเงิน หรือเมื่อคุณอยากได้งานในฝัน เพิ่มความสำเร็จในการทำงาน หรือปฏิรูปความสัมพันธ์ หรือเพื่อต้องการปฏิบัติการสำนึกรู้คุณต่อ คุณอาจสุ่มเปิดหนังสือนี้ เปิดเจอปฏิบัติการใด ปฏิบัติการนั้นคือสิ่งที่คุณดึงดูดมา จึงเป็นปฏิบัติการที่สมบูรณ์แบบที่จะปฏิบัติในวันนั้น ช่วงท้ายของปฏิบัติการมหัศจรรย์ ยี่สิบแปด วัน คำแนะนำคือ คุณอาจจะใช้หลายแบบรวมกัน ซึ่งจะเร่งให้เกิดความมหัศจรรย์ในสิ่งที่คุณเจาะจงเป็นพิเศษ ปฏิบัติการสำนึกรู้คุณมากเกินไปได้ไหม ไม่ได้ค่ะ ชีวิตคุณจะมหัศจรรย์มากเกินไปได้ไหมล่ะ แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะ ใช้วิธีปฏิบัติซ้ำแล้วซ้ำอีกดีกว่า เพื่อให้การสำนึกรู้คุณซึมเข้าไปในสติสัมปชัญญะ และกลายเป็นอุปนิสัยอีกแบบของคุณ หลังจากครบ ยี่สิบแปด วัน คุณจะจัดระบบสมองใหม่ ฝังการสำนึกรู้คุณไว้ในจิตใต้สำนึก ตรงที่ไม่ว่าจะพบสถานการณ์ใด จะออกมาจากจิตใจคุณเป็นสิ่งแรกโดยอัตโนมัติ ความมหัศจรรย์ที่คุณประสบจะเป็นแรงบันดาลใจให้คุณ เพราะเมื่อคุณรวมเอาการสำนึกรู้คุณไว้ในชีวิตประจำวัน ชีวิตคุณจะไม่ขาดความน่าตื่นเต้นเลย ความฝันของคุณคืออะไร ปฏิบัติการมหัศจรรย์หลายอย่างออกแบบมาเพื่อช่วยให้คุณทำฝันให้เป็นจริงได้ ฉะนั้นคุณต้องชัดเจนในสิ่งที่คุณต้องการจริงๆ นั่งลงหน้าคอมพิวเตอร์ หรือใช้กระดาษ ปากกา แล้วทำรายการสิ่งที่คุณต้องการจริงๆ ในทุกแง่มุมของชีวิต คิดให้ละเอียดละออในสิ่งที่คุณต้องการจะเป็น ทำ หรือมีในชีวิต ทั้งในความสัมพันธ์ อาชีพการงาน การเงิน สุขภาพ และทุกส่วนที่สำคัญกับคุณ คุณอาจจะเขียนอย่างละเอียดถี่ถ้วน และเจาะจงเท่าที่จะทำได้ก็ได้ แต่จำไว้ว่าหน้าที่คุณก็คือแค่จดรายการสิ่งที่คุณต้องการ ไม่ใช่วิธีที่คุณจะได้สิ่งที่ต้องการ คำว่าวิธีจะพร้อมสำหรับคุณเมื่อการสำนึกรู้คุณเดินหน้าความมหัศจรรย์ ถ้าอยากได้งานที่ดีขึ้น หรืออยากได้งานในฝัน ให้คิดถึงทุกสิ่งที่คุณอยากให้งานที่อยากทำเป็น คิดถึงสิ่งที่สำคัญกับคุณ เช่น ชนิดของงานที่อยากทำ คุณอยากรู้สึกอย่างไรในการทำงาน บริษัทชนิดไหนที่คุณอยากทำงานด้วย คนประเภทไหนที่คุณอยากทำงานด้วย ช่วงเวลาที่คุณอยากทำงาน อยากให้งานที่ทำอยู่ที่ไหน อยากได้รับเงินเดือนเท่าไหร่ คิดให้ถ้วนถี่ ให้ชัดเจนทุกอย่างที่คุณต้องการเกี่ยวกับงาน แล้วจดรายละเอียดเอาไว้ทั้งหมด ถ้าอยากได้เงินเพื่อการศึกษาลูกๆ ให้คิดรายละเอียดการศึกษาของลูกๆ รวมทั้งคิดว่าอยากให้เข้าโรงเรียนไหน ค่าเล่าเรียนราคาเท่าไหร่ ค่าหนังสือ อาหาร เสื้อผ้า และค่าพาหนะเป็นเท่าไหร่ เพื่อคุณจะได้รู้แน่ชัดว่าคุณต้องการเงินสักแค่ไหน ถ้าอยากท่องเที่ยวก็ให้เขียนรายละเอียดของประเทศต่างๆที่คุณอยากไป ต้องการท่องเที่ยวนานแค่ไหน ต้องการเห็นและทำอะไรบ้าง ต้องการพักที่ไหน และต้องการท่องเที่ยวด้วยวิธีการใด ถ้าอยากได้คู่ที่สมบูรณ์แบบ ให้เขียนรายละเอียดทุกอย่างว่าอยากให้คนคนนั้นมีคุณสมบัติอย่างไร ถ้าอยากปรับความสัมพันธ์ให้ดีขึ้น เขียนรายละเอียดของความสัมพันธ์แบบที่คุณต้องการปรับปรุง และอยากให้ความสัมพันธ์นั้นๆเป็นแบบไหน ถ้าอยากมีสุขภาพดีขึ้น หรือสภาพร่างกายแข็งแรงขึ้น ให้เจาะจงลงไปเลยว่า คุณอยากให้สุขภาพหรือร่างกายปรับปรุงไปในทางไหนบ้าง ถ้าอยากได้บ้านในฝัน ก็ให้เขียนรายละเอียดทุกอย่างว่า บ้านที่ต้องการเป็นอย่างไร ทีละห้อง ทีละห้องเลย ถ้ามีสิ่งที่อยากได้เฉพาะเจาะจง อย่างรถยนต์ เสื้อผ้า หรืออุปกรณ์เครื่องใช้ก็จดลงไปด้วย ถ้าอยากทำอะไรสำเร็จ เช่น สอบผ่าน ได้ปริญญา ชนะในเกมกีฬา เป็นนักดนตรี เป็นหมอ นักเขียน นักแสดง นักวิทยาศาสตร์ หรือนักธุรกิจได้สำเร็จ หรืออะไรก็ตามที่คุณอยากทำให้สำเร็จก็จดลงไป และเจาะจงให้ได้มากที่สุด ฉันอยากขอร้องจริงๆว่าให้คุณหาเวลาดูแลรายการในฝันของคุณตลอดชีวิตเลย ทำรายการสิ่งเล็ก สิ่งน้อย สิ่งใหญ่ หรือสิ่งที่คุณต้องการตอนนี้ เดือนนี้ หรือปีนี้ลงไป เมื่อคิดอะไรขึ้นมาได้อีก ก็ทำรายการเพิ่มเข้าไป และเมื่อได้รับอะไรไปแล้ว ให้ขีดฆ่ารายการนั้นออก วิธีง่ายๆในการทำรายการของสิ่งที่คุณต้องการก็คือ จำแนกออกเป็นหัวข้อหัวข้อ เช่น สุขภาพและร่างกาย อาชีพและการงาน เงิน ความสัมพันธ์ ความปรารถนาส่วนตัว สิ่งของเป็นชิ้นเป็นอัน จากนั้นจดสิ่งที่คุณต้องการลงในแต่ละหมวด เมื่อชัดเจนแล้วว่าต้องการอะไร เราจะให้คำแนะนำที่แน่นอนให้คุณพบหนทางที่จะได้พลังมหัศจรรย์จากการสำนึกรู้คุณเพื่อเปลี่ยนชีวิต แล้วคุณก็จะพร้อมเริ่มการผจญภัยที่น่าตื่นเต้นและระทึกขวัญที่สุดเท่าที่คุณเคยผ่านมา